โอเค <laughs> สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งเอาใจไปนะครับผมวันนี้กลับมาแล้วกับการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคย ซึ่งการรีวิวน้ำหอมในวันนี้เป็นน้ำหอมที่ได้มาสักระยะหนึ่งแล้วทุกคนก็คือเป็นน้ำหอมของ Souvenirs Parfum นั่นเอง ซึ่งผมจะบอกว่า Souvenirs Parfum เนี่ยเขาได้ให้เซตนี้มามันเป็นของเดือนต่อไปอ่ะคลิปนี้จะออกก่อนที่ของเขาจะวาง หรือไม่ก็ออกในวันเดียวกันกับวันที่เขาวางของขายนะครับผมดังนั้นคุณก็สามารถมาฟังคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับน้ำหอมที่จะมาพูดกันในวันนี้นะครับผมเป็นน้ำหอมของเดือนเมษาพฤษภาใช่ไหมเดือนพฤษภาคมนะครับผมมีทั้งหมดสี่กลิ่นทุกคนเป็นกลิ่นที่ทาง Souvenirs Parfum เนี่ยเขาส่งมาให้ผมแต่เดือนเมษายนแล้วนะครับผมมีความพิเศษมีความภูมิใจเนาะ <laughs> ซึ่งผมได้เอาไปใช้จริงๆแล้วทุกคนแล้วก็มีกลิ่น ก็มีหลายกลิ่นอะที่รู้สึกว่าเฮ้ยชอบจริงจังมาก ซึ่งน้ำหอมกลิ่นแรกที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้เป็นน้ำหอมที่ พูดเลยนะคลิปนี้จะบอกไปก่อนเลยว่าอันนี้ชอบมากแบบโคตรชอบเลยตัวนี้มีชื่อว่า Musc Suede de Parfum นะครับผมซึ่งตัวนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Tom Ford White Suede นะครับผมน่าจะอ่านอย่างนี้นะครับผมถ้าอ่านผิดก็ ผิดนั่นแหละทุกคนโอเคเขาบอกว่ากลิ่นนี้มีความ smooth and soft musky soft suede background of floral light and clean นะครับผมดังนั้นกลิ่นนี้มันน่าจะมีความรู้สึกถึงความมีความแบบนุ่มๆมีความละมุนละมุนมีความรู้สึกถึงความเป็น musky และมีความ มีความสว่างไสวและมีความนุ่มนวลมีความสะอาดอยู่ในตัวนี่คือกลิ่นที่เขาบอกมานะครับสำหรับ Musc Suede นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูขวดนะครับปิ๊ง ลักษณะของขวดทุกคนเขาก็จะมีป้ายแบบนี้ซึ่งตอนนี้ Souvenirs Parfum อ่ะเขาได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนการทำแบบสติกเกอร์ตรงนี้ซึ่งผมชอบมากทุกคนมันก็จะสื่อถึงความรู้สึกของน้ำหอมนั้นได้ก็เหมาะกับเสื้อตัวนี้ไหมก็คงไม่ต้องบอกว่าชอบน้ำหอมกลิ่นนี้หรือเปล่าเพราะว่าก็จงใจอ่ะใส่เสื้อมาให้เหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้ครับผมอ่ะเขาบอกว่ากลิ่นนี้จะมีกลิ่นของ thyme tea lily of the valley saffron กลิ่น rose suede olibanum sandalwood กลิ่นมัสนะครับผมสำหรับราคาเดี๋ยวขึ้นให้แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าราคาผมว่ามันน่าจะเท่าๆกันไปหมดนั่นก็คือ สิบมิลลิลิตร สี่ร้อย บาท สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ Musc Suede จะเป็นอย่างไรอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตฉีดที่ตัวทดลองแล้วกันนะครับผมถึงตอนนี้ผมจะฉีดกลิ่นอยู่ก็ตามแล้วก็ชอบมากนะครับผมมันเป็นยังไงหนึ่ง สอง สามครับ Musc Suede อืมเป็นยังไงนะ อุ้ยทุกคน คือตอนแรกที่ผมได้กลิ่นนี้มาผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกอยากลองแล้วเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกลิ่นที่ออกแนวมัสมัสทุกคนกลิ่นมัสมัสกลิ่นผ้าผ้ามันเป็นกลิ่น clean clean ที่ให้ความรู้สึกถึงความสะอาดอะคือตอนเป็นเด็กอะคุณรู้ไหมว่าพ่อแม่เราอะเขาจะชอบกลิ่นประมาณนี้เว้ยซึ่งตอนเด็กอะมันจะมีน้ำหอมของ Cupid ตัวนึงที่ชื่อว่า Cupid Sweet Musk แต่ว่าอันนั้นจะเป็นเชิงแบบว่า มันจะมีความ sweet sweet มันจะมีความหวานมันจะมีความ floral มาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็มีกลิ่นมัสอะถามว่าตัวนี้มีความคล้ายตัวนั้นไหม ผมว่าตัวนี้มีความหรูหรากว่ามันทุกคน มันจะเปิดมาด้วยกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็นมัสและกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความเป็นแบบ แอบมีความรู้สึกถึงความเป็นหนังๆนิดนึงทุกคน แต่มันไม่ใช่หนังแบบ เออเป็น feel แบบไม่ใช่หนังเบาะรถนะ เป็นหนังกลับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าหนังกลับมีกลิ่นไหมแต่ว่า มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นน่ะ มันเป็นกลิ่นมัสมัสที่มีความละมุนละมุนที่มีกลิ่นความสะอาด คุณดมกลิ่นนี้ไป คุณจะนึกถึงคนที่แบบว่า มีการมีงานทำมีตำแหน่งที่ดีงาม เป็นคนที่มีความสะอาด เป็นคนที่ รักความสะอาด เป็นคนที่แบบว่าจะไม่มีทางสกปรกเลยในชีวิตอะไรเงี้ย คือเห็นอะไรสกปรกเขาจะตามกวาดอย่างนี้ทุกคน <laughs> ก็เป็นกลิ่นที่หรูหราแล้วก็ดูดีมากๆครับ ผมดมกลิ่นนี้ไป ผมจะรู้สึกถึงคนที่แบบ เป็นคนที่ทำงานนิดหนึ่งครับผมอาจจะไม่ใช่คนที่มีความเป็นเด็กนะ ซึ่งส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นมัสมัสอย่างเงี้ย เด็กดมก็อาจจะไม่ได้ชอบทุกคน เด็กอายุแบบมัธยมต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นพวกนี้ เพราะว่าตอนที่ผมเป็นเด็กมัธยมต้นอ่ะ ผมก็จะชอบกลิ่นที่มีความเป็น fruity มีความเป็นขนม มีความเป็นวานิลาอะไรเงี้ย ซึ่งในนี้ก็มีกลิ่นหนึ่งที่เป็นวานิลานะครับผม แต่อันเนี้ยมันให้ความรู้สึกความสะอาดแบบหรูหราทุกคน มันไม่ใช่ความสะอาดแบบเป็นสบู่เลยนะ มันไม่ใช่ความสะอาดแบบเป็นแบบ ครีมอาบน้ำมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันเป็นกลิ่นมัสที่เป็นกลิ่นมัสที่มีความหรูหราดูดีแล้วก็ดูแพงมากๆนะครับผม ซึ่งในโน้ตน่ะเขาบอกว่ามันมีกลิ่นของ thyme นะครับผมมีกลิ่นของ tea lily of the valley ซึ่งผมรู้สึกว่า ไอ้ความเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มันรองๆมาน่ะ มันไม่อาจต้านทานกลิ่นมัสได้ทุกคน มันก็เลยทำให้กลิ่นเนี้ย ถามว่ามีกลิ่นของความเป็นดอกไม้มีความเป็น floral ไหม มันเป็นกลิ่นดอกไม้ที่วางอยู่ไกลทุกคน เอาเป็นว่ามันเป็นกลิ่นมัสที่วางอยู่รอบตัว แต่มีกลิ่นดอกไม้ที่วางอยู่ไกลๆเรา พอมารวมกันแล้วมันทำให้กลิ่นเนี้ยมีความกลมกล่อมของกลิ่น มีความหรูหรามาก มีความดูดีมาก กลิ่นเนี้ยผมว่าถ้าคุณใช้ไปทำงานก็ดี ใช้ไปเรียนก็ดี แต่ว่าน่าจะเหมาะกับเด็กมัธยมปลายเป็นต้นไป เด็กมัธยมต้นน่าจะไม่ get กลิ่นนี้นะครับผม ซึ่งตอนเด็กอ่ะผมก็ไม่ get หรอก แม่ชอบฉีดกลิ่นประมาณนั้น ผมก็แบบไม่ได้ชอบอะไรเงี้ย เราชอบกลิ่นแบบกลิ่นเด็กน้อยกลิ่นขนมอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจไหมแต่พอ อายุสามสิบสี่ขึ้นมาเนี่ย <laughs> ตอกย้ำนะครับในความแก่ก็คือแบบ มันหอมว่ะ มันโคตรดีเลย แล้วผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยถ้าคุณใช้ในงานทางการนะ คุณจะกลายเป็นคนที่หรูหราและสุภาพ และเป็นคนที่สุภาพแต่ firm อะทุกคนเข้าใจไหมว่า เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เป็นกลิ่นที่หอมมากๆนะครับผม และสุดท้ายอ่ะ มันก็จะกลายเป็นกลิ่นที่มีความเป็นมัสซึ่งผสมกับกลิ่นไม้ๆครับ นี่คือตอนจบของน้ำหอมกลิ่นนี้ และเป็นน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งของ Souvenirs Parfum ที่ผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นติดทนมากทุกคนทนในระดับที่ว่าผมฉีดน้ำหอมตัวนี้ตั้งแต่เช้าอ่ะตอนเย็นผมยังได้กลิ่นอยู่ ยิ่งถ้าคุณฉีดโดนเสื้อผ้านะครับผมน้ำหอมตัวนี้ติดจนกว่าคุณจะซักเสื้อผ้าครับเป็นอีกกลิ่นหนึ่งของ Souvenirs Parfum ที่ผมรู้สึกว่าเออควรจะมีไว้ใช้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมันอาจจะผมพูดหลายครั้งแล้ว มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเด็กน้อยหอยสังอะ เด็กไม่มีทางชอบกลิ่นเนี้ยแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ชอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมรู้สึกว่าเป็นอีกกลิ่นหนึ่งของ Souvenirs Parfum ที่ผมอยากให้คุณไปลองครับ Musk Suede ตัวนี้ซื้อเถอะครับ เพราะว่ากลิ่นดีจริงๆครับทุกคน โอเคกลิ่นต่อไปนะครับผมวันนี้ผมจะพยายามพูดให้กระชับและก็ฉับไวที่สุดเดี๋ยวคนจะเบื่อเนาะตัวต่อไปมีชื่อว่า Souvenirs Parfum Luminous Aura de Parfum ครับผม โดยกลิ่นนี้เขาเปรยมาว่าเป็นกลิ่นที่มีความ fresh white floral smell of good guy light airy and clean นะครับผมนั่นก็คือเป็นกลิ่นที่มีความ fresh มีความเป็นดอกไม้ขาว มีความกลิ่นแบบกลิ่นผู้ชายดีๆทุกคน <laughs> เออแล้วก็มีความแบบมีความ light มีความ airy มีความอากาศอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างไรสำหรับกลิ่นนี้อ่ะเรามารับรู้โน้ตก่อนครับ โน้ตก็จะมี Orange Blossom Neroli Tuberose Jasmine กลิ่นมัสแล้วก็ Woody นะครับผม โดยตัวเนี้ย Inspiration มาจาก เอส แอล Fleur de สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้นะครับอ่านแล้วลองผิดแน่นอนนะครับผม แล้วก็กลิ่นเนี้ยบอกตามตรงนะมันแอบมี issue นิดนึงในกลิ่น <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับ Souvenirs Parfum Luminous Aura หนึ่ง สอง สามเป็นอย่างไรชึบ อืมทุกคนมันมีความเป็น มันมีความเป็น floral นะครับผม เป็นกลิ่นที่ดมมารู้สึกว่าเป็นกลิ่นของดอกไม้ และเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความละมุน และฟังจากที่คุณฟังมาในโน้ตมันอะมันจะเป็นกลิ่นดอกไม้พวกแบบ neroli อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แอบมีกลิ่น tuberose tuberose ก็คือกลิ่นของแบบซ่อนกลิ่นนะซึ่งผมรู้สึกว่าเออมันมีในกลิ่นนี้จริงๆทุกคน แล้วผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของดอกมะลิด้วยซ้ำอ่ะมันมี jasmine แน่นอน แล้วก็เป็นกลิ่นมัสกัดเอาง่ายๆนะครับทุกคนทุกอย่างที่เขาบอกมาในโน้ตอะมันสื่อมาในกลิ่นนี้ทั้งหมดเลย เป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความหอมๆเป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความละมุน เป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความนวลๆผมเชื่อว่ากลิ่นเนี้ยคุณสามารถใช้ในอากาศร้อนได้ และเหมาะกับอากาศเวลาที่ฝนตกทุกคน ผมว่านะครับกลิ่นเนี้ยถ้าคุณฉีดเวลาที่ฝนตกอะแล้วฝนมาโดนตัวคุณอะมันจะเพิ่มเสน่ห์ของกลิ่นนี้ให้มากขึ้น ยิ่งถ้ากลิ่นเนี้ยไปผสมกับกลิ่นดินกลิ่นหญ้าเวลาที่แบบว่าฝนตกใหม่แล้วเดินออกไปอย่างเงี้ย มันจะมีเสน่ห์มากเลยครับทุกคนกลิ่นเนี้ยดีมากหอมมากเลย แต่สิ่งที่ผมจะบอกว่ามันเป็น issue ของกลิ่นนี้ก็คือ <laughs> ความเหมือนนั่นเองทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ว่าพูดไปแล้วแบรนด์จะด่ากูหรือเปล่านะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันกลิ่นเหมือนจริงนั่นก็คือ <laughs> Luminous Aura ของ Souvenirs Parfum เนี่ย ให้ดูฉลากก่อน แต่ขอขำก่อนได้ปะสิ่งที่จะพูดต่อไปเนี้ย บางคนมาฟังอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นกูจะกล้าใช้ไหมวะอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามึงมันหอม ใครบอกว่าสิ่งนี้ไม่หอม สบู่นกแก้วอะ <laughs> มันกลิ่นเหมือนสบู่นกแก้วมากทุกคน เป็นกลิ่น feel เหมือนสบู่นกแก้วเวอร์ชัน original แต่ว่าคุณเข้าใจไหมว่าความเป็นสบู่ของสบู่นกแก้ว มันก็จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นสบู่อะแต่อีเนี้ยมันไม่ใช่กลิ่นสบู่ มันเป็นกลิ่นดอกไม้ขาวที่มากับกลิ่นมัสมัสนิดนึง มันทำให้กลิ่นเนี้ยมีความหอมแล้วก็ก็ก็หรูหราดี แต่ถามว่ามันแบบ มันเป็น feel แบบ ให้กูรู้สึกถึงสบู่นกแก้วไหมเออก็สบู่นกแก้วนะกูดมไปเนี่ยก็ยังรู้สึกถึงความเป็นสบู่นกแก้วนะแต่ก็หอมดีครับเพราะฉะนั้นอย่าไปบูลลี่สบู่นกแก้วทุกคนมันหอมจริงนะกลิ่นเนี้ยมันเหมาะกับใครผมว่าเด็กน้อยก็น่าจะชอบกลิ่นนี้ครับเด็กมัธยมต้นเป็นต้นไปอ่ะน่าจะชอบกลิ่นนี้หรือคนในวัยทำงานแล้วก็น่าจะชอบกลิ่นนี้สำหรับเพศของน้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่ามีความเป็นยูนิเซ็กครับเพราะว่าถ้าผมบอกว่ามันมีความคล้ายๆกับสบู่นกแก้วเป็นเบอร์นั้นเป็น feel นั้นอ่ะ ผมว่าผู้หญิงก็เข้าใจว่ะผู้ชายก็เข้าใจดังนั้นกลิ่นนี้นะครับผมได้ทั้งผู้หญิงได้ทั้งผู้ชายนะครับผมหอมได้ทั้งรุกได้ทั้งรับในแง่นั้น ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้หยอกนะครับ หอมดีทุกคนเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าเข้าใจง่ายเหมาะกับการไปทำอะไรไปเที่ยวได้ไปทำงานได้ไปเดทได้ไปเดินเล่นได้นะครับผมสำหรับกลิ่นนี้ถ้าไปเที่ยวกลางคืนน่ะผมว่ามันเบาไปกลิ่นนี้นะครับผมเหมาะกับการไปทำงานมากกว่าไปเดินเล่นกับเพื่อนไปเที่ยวเล่นไปเดินตลาดไปเดินห้างหรือคุณทำงานอยู่ในที่เย็นๆน่ะ กลิ่นนี้จะเหมาะมากครับผมและเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมพูดตามตรงนะผมเคยฉีดเวลาที่ไปแบบที่ต้องโดนน้ำอ่ะกลิ่นนี้พอร่วมกันกับน้ำน้ำสาดมาสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไปกันได้นะครับผมเป็นกลิ่นที่หอมดูดีแล้วก็ใช้งานได้ไม่ยากของแบรนด์ครับตัวนี้อยากให้ทุกคนไปลองอีกเหมือนกันนะครับผมถามว่าผมชอบกลิ่นนี้ไหมผมว่าผมชอบนะถ้าคุณเป็นคนที่กลัวกลิ่นดอกไม้ขาวจัดๆนะ อันนี้ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันเป็นกลิ่นของดอกไม้ขาวก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ใช่ดอกไม้ขาวที่มึนหัวแล้วก็ตกใจเบอร์นั้นนะครับผมเป็นกลิ่นที่มีความหอมเป็นกลิ่นที่มีความละมุนเป็นกลิ่นที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานนะครับดังนั้นเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่น่าลองนะครับผมสาวๆน่าจะชอบกลิ่นนี้หนุ่มๆที่ชอบกลิ่นที่มี feel แบบอาบน้ำใหม่น่าจะชอบกลิ่นนี้สำหรับกลิ่นที่มีชื่อว่า Luminous Aura ตัวนี้อยากให้ทุกคนไปลองครับโอเคกลิ่นต่อไปนะครับทุกคนเป็นกลิ่นที่ผมแอบรีวิวเบาๆอยู่ในคลิปตอนที่ผมกลับบ้านที่ขอนแก่นนะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Naughty de Parfum ครับคุณสำหรับ Naughty de Parfum เนี่ย Naughty มันแปลว่ามีความซุกซนใช่ไหมครับผมอ่าสำหรับกลิ่นนี้จะเป็นยังไงเขาบอกว่า Lovely Sweet Youthful มีความอ่อนเยาว์นะครับผม Floral Creamy Milky Beautiful Liner Fragrance Hint of Peach or Apricot นะครับผมดังนั้นกลิ่นนี้มันจะมีความซ่อนกลิ่นความเป็นพีชแล้วก็มีความเป็น apricot อยู่นี้นะครับผมซึ่งโน้ตก็จะมี Osmanthus Jasmine กลิ่น rose tuberose Narcissus Cedarwood Amber ครับผมสำหรับ inspiration น้ำหอมกลิ่นนี้มาจาก Good Girl Gone Bad นะครับผมเออถ้าฟังจากกลิ่นมันแล้วก็มีความ Good Girl Gone Bad อะคุณจะรู้สึกยังไงผมว่าคุณจะน่าจะนึกถึงน้ำหอมที่มีความแบบเซ็กซี่มีความขี้เล่นใช่ไหมครับผมสำหรับน้ำหอมตัวนี้จะเซ็กซี่ขี้เล่นจริงไหมเรามาลองกันเลยครับก่อนอื่นให้ดูฉลากก่อนสวยดีนะครับผมเป็นดอกไม้สีเหลืองๆนะครับผมโอเคหนึ่ง สอง สาม Naughty I put on my skirt to be a little too sexy อย่างนี้หรอ อืม เอางี้ทุกคนน้ำหอมกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมพูดตามตรงนะ ไม่ใช่กลิ่นที่ทุกคนจะเข้าใจได้เอานี้พูดจริงๆมันเป็นกลิ่นที่ดมไปแล้วครับผมรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้แต่เป็นดอกไม้ที่มีสีเหลืองทุกคนคุณก็จะไหมครับว่าเวลาที่เราดมน้ำหอมเนี่ยหรือเราดมดอกไม้เนี่ยกลิ่นสีชมพูกลิ่นสีขาวกลิ่นสีม่วงอ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่มีความแตกต่างกันซึ่งผมมีความรู้สึกว่าดอกไม้สีขาวดอกไม้สีแดงดอกไม้สีชมพูอะไรเงี้ยเราพอที่จะเข้าใจได้หรือดอกไม้สีม่วงก็ตามเราพอที่จะเก็ตกลิ่นมันได้แต่ดอกไม้ที่มีสีเหลืองๆอ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่มีความติดเขียวมันจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบ เหมือนมีกลิ่นของใบไม้กลั้วมาด้วยอ่ะซึ่งน้ำหอมตัวนี้มันดันให้ความรู้สึกอย่างนี้กับผมและน้ำหอมตัวนี้ถ้าผมดมไปนะครับผมผมรู้สึกถึงน้ำหอมตัวหนึ่งของ Ariana Grande ที่มันคล้ายๆกับกลิ่นของมาการองอ่ะซึ่งผมจำไม่ได้ว่าตัวนั้นคืออะไรถ้าจำได้เดี๋ยวจะขึ้นในคลิปนี้ให้นะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนั้นมีความรู้สึกงั้นทุกคนมันเป็นกลิ่นที่มีความ creamy ไหมมีความ creamy มันเป็นกลิ่นที่มีความอ่อนเยาว์ไหม มันก็มีความเป็นเด็กแต่ว่ามันก็มีความเป็นผักอยู่ในกลิ่นอันนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงสำหรับน้ำหอมกลิ่นนี้นะแต่มันทำให้ผมรู้สึกถึงความว่าถามว่ามันมีความขี้เล่นมีความซุกซนเหมือนกับชื่อที่เขาตั้งมาไหมมันก็มีความขี้เล่นมีความซุกซนครับแต่เป็นขี้เล่นซุกซนที่ไม่ได้มีความเซ็กซี่เบอร์นั้นนะเป็นความขี้เล่นซุกซนที่แบบว่าเด็กซนๆคนซนๆคนดื้อๆประมาณนี้นะครับผมเป็นกลิ่นที่ดมไปแล้วรู้สึกถึงความแบบสว่างไสวแล้วก็มีความเป็นกลิ่นๆมีความรู้สึกถึงความเป็นผักๆนิดนึงอันนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงตอนนี้ยุงกัดขานะครับผมก็เลยขออนุญาตเกานิดนึงเนาะอย่ามากัดกูตอนนี้นะครับทำงานอยู่ซึ่ง ถามว่ามันหอมไหมมันหอมทุกคนแต่เป็นความหอมที่คุณจะต้องเข้าใจมันนิดนึงจากที่ผมบอกคุณไปตอนแรกอะน้ำหอมที่เป็นดอกไม้ถ้าเป็นดอกไม้สีขาวสีชมพูสีแดงสีม่วงเราพอจะเก็ตกลิ่นมันบ้างแต่ถ้ามันเป็นดอกไม้สีเหลืองๆผมว่าคุณจะต้องทำความเข้าใจมันนิดนึงนะครับสำหรับหอมตัวนี้แล้วก็มันเหมาะสำหรับการไปทำอะไรก็ได้ทุกคนเป็นกลิ่นที่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยอ่ะน่าจะชอบกลิ่นนี้ส่วนตัวแล้วนะครับผมผมรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ เขาตีความว่ามันให้ความรู้สึกถึงความเป็นเด็กใช่ไหม แต่ส่วนตัวความรู้สึกผมนะผมไม่รู้สึกถึงความเป็นเด็กเบอร์นั้นนะผมรู้สึกว่าอีตัวต่อไปหรือตัวก่อนหน้านี้ที่พูดมายังรู้สึกถึงความเป็นเด็กมากกว่าอันเนี้ย ไม่ได้ตอบโจทย์คำว่าความเป็นเด็กแต่ตอบโจทย์ของความเป็นขนมมาการองมีความเป็นผักๆนิดนึงมีความครีมมี่และมีความเป็นดอกไม้สีเหลืองๆครับสำหรับน้ำหอมที่ชื่อ Naughty ผมจะให้ความนิยามประมาณนี้ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความแตกต่างถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่ Souvenirs Parfum ไม่เคยทำออกมาถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่ซื้อไปแล้วเก็บไว้ในคอลเลคชันอ่ะมันน่าจะไม่ซ้ำกับใครอ่ะ Naughty ตัวนี้จะตอบโจทย์ทุกคนเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าถ้าฉีดเวลาที่ฝนตกอันนี้โคตร work ถ้าฉีดเวลาอากาศแบบเย็นๆหน่อยอันนี้ก็น่าจะ work เหมือนกันหรือแม้แต่อากาศร้อนๆน่ะถามว่าได้ไหมผมว่ามันได้แต่ก็ถ้าหนักสเปรย์ไป คุณอาจจะรู้สึกว่าไอ้กลิ่นที่มีความเป็นผักผักมันทำให้คุณแบบตกใจได้เหมือนกัน ซึ่งทางนี้ทั้งนั้นนะครับผมโสตประสาทการรับกลิ่นของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ผมอาจจะรู้สึกว่ามันเหมือนผักชีในความรู้สึกของผมอะ <laughs> มึงเจ้าของแบรนด์เกลียดกูแล้วอะแต่ว่าแบบ ไปลองนะครับผมบางอย่างอะคุณต้องลองเองแล้วก็ลองเม้นคุยกันนะครับผมลองไปเม้นใน อินสตาแกรมของเขาเนาะเขายินดีที่จะอ่านนะครับผมถามว่าน้ำหอมตัวนี้ดีไหม ผมว่าก็แปลกใหม่ดีผมชอบนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ choose เวลาที่เอามาทำงานสักเท่าไหร่นะครับผมว่าเป็นกลิ่นที่ผมแบบฉีดเล่นๆในวันที่แบบว่าไปเจอเขาไปเจอป่าไปเที่ยวอ่าเขาเรียกว่า adventure อย่างเงี้ยตัวเนี้ยเหมาะสมครับผมสำหรับ Naughty เป็นประมาณนี้และก็เป็นกลิ่นที่มีความยูนิเซ็กแต่หนักไปในเชิงผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และผมเชื่อว่าผู้หญิงน่าจะชอบกลิ่นนี้ครับสำหรับ Naughty ของ Souvenirs Parfum ครับผมแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายทุกคนปรบมือ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยควรจะพูดก่อน Naughty นะครับผมแต่ว่าผมหยิบผิดขวดก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะสำหรับตัวต่อไปน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ถ้าคุณเป็นคนรู้สึกว่า ฉันเป็นคนที่อยากจะให้ตัวเองเป็นคนที่หวานเข้าไปอีก หวานอยู่แล้วหวานไปอีกหรือคุณเป็นคนที่มีลุคที่มีความเซ็กซี่เป็นลุคที่มีความเป็นทางการแต่อยากให้ตัวเองมีความอ่อนเยาว์มากขึ้นมีความน่ารักมากขึ้นเป็นคนที่อยากให้ผู้ชายที่มาเจอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าทะนุถนอมมากขึ้นตัวนี้ตอบโจทย์ครับสำหรับน้ำหอมที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum Vanilla Imperial de Parfum ทุกคนฟังจากชื่อแล้วอ่ะมันก็บอกยี่ห้อแล้วเนาะว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นของความเป็นวานิลาครับแต่จะเป็นวานิลาแบบไหนนั้นเรามาฟังกันครับสำหรับกลิ่นที่ชื่อว่า Vanilla Imperial de Parfum นะครับผมเขาบอกว่า Vanilla but not heavy not over sweet aromatic vanilla I think it's good vanilla fragrance recommended to try นะครับผมเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่น่าลองเป็นกลิ่นวานิลาที่ไม่ได้วานิลาจ๋าไม่ใช่วานิลาของแบบถ้าคุณพูดถึงวานิลาคุณจะรู้สึกถึงความหวานอะไรเงี้ยเบาหวานขึ้นปากแต่ตัวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาลองกันครับสำหรับโน้ตนะครับ มีกลิ่นของ incense pink pepper bergamot cedarwood ylang ylang jasmine rose amber vanilla ครับความน่าสนใจก็คือกลิ่นนี้มันมีความเป็น pink pepper มันมีความเผ็ดเผ็ดซ่าๆของกลิ่นมันมีความเป็นกลิ่นของดอกกระดังงาและก็มีกลิ่นของความเป็นวานิลาอยู่ในกลิ่นครับซึ่งไอ้กลิ่นที่ว่ามาเมื่อกี้นี้มันไม่ควรจะอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำแล้วก็มีกลิ่นของแบบ amber amber ด้วยซ้ำมี cedarwood ด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นการเอากลิ่นหลายๆกลิ่นที่ไม่คิดว่าจะมารวมกันได้มาอยู่ในน้ำหอมตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้ inspiration มาจาก จี แอล Spirit Double Vanilla ซึ่ง inspire ของน้ำหอมตัวนี้ขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันเดี๋ยวจะขึ้นให้เพราะว่าอ่านยากครับผมเชื่อว่าผมมาอ่านผิด จี แอล เนี่ยไม่รู้ว่าเกอร์แรงหรือเปล่านะครับผมติดไว้อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับผมโอเคเรามาลองกันเลยครับว่ากลิ่นที่ชื่อว่า Vanilla Imperial จะเป็นอย่างไรครับปิ้งก่อนที่จะไปลองกันผมอยากให้คุณดู packaging ก่อนสวยดีเนาะมันมีความน่ารักมันมีความรู้สึกแบบสื่อถึงได้อะอ่ะโอเคมันจะเป็นยังไงลองกันเลยครับหนึ่งสองสามปิ้ง Vanilla Imperial อืมทุกคน กลิ่นนี้ผมพูดตามตรงนะ ผมมีความรู้สึกว่าดมแล้วอ่ะมันนึกถึงความเป็นวานิลาจริงทุกคน แต่เป็นวานิลาที่รู้สึกถึงความเป็นไอติมวานิลาครับ มันจะไม่ใช่วานิลาที่ไปลองในฐานน้ำหอม คุณรู้ใช่ไหมครับว่าน้ำหอมส่วนมากไอ้ฐานท้ายๆ base มันอ่ะ มันก็จะส่วนมากเป็นกลิ่นของแบบไม้ไม้เป็นกลิ่นของวานิลา เป็นกลิ่นของ tonka bean อะไรเงี้ย ซึ่งส่วนมากอ่ะไอ้กลิ่นท้ายๆของน้ำหอมที่มีความเป็นวานิลา เราก็จะเข้าใจเข้าจิตว่ามันเป็นกลิ่นประมาณนี้ใช่ไหม แต่น้ำหอมตัวนี้จะเป็นวานิลาในรูปแบบของวานิลาที่เราไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน หรือถ้าคุณจะได้กลิ่นมาก่อน สิ่งนี้จะไม่ใช่วานิลาที่รองท้ายของน้ำหอมเป็น base note นะครับผม แต่เป็นวานิลาซึ่งเป็นไอติมทุกคน ถ้าคุณเคยตักไอติมขูดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วได้กลิ่นของไอติมรสวานิลา นี่คือกลิ่นของน้ำหอมกลิ่นนี้ทุกคน มันเปิดมาด้วยกลิ่นของวานิลาที่มีความสดชื่น มันเปิดมาด้วยกลิ่นของวานิลาที่มีความสดใสนะครับผม ความเป็นกลิ่น incense ซึ่งเป็นกลิ่นของความเป็นควันๆธูปๆอ่ะ ผมได้กลิ่นขมุกขมัวนั้นอยู่ในนี้ แต่ไม่ใช่มวลที่รุนแรงมากนะครับผม มันเป็นมวลของความเป็นวานิลาที่เป็นวานิลาที่ใส่ความแบบละมุนละมุนลงไปในกลิ่นนะ ซึ่งหลังจากที่ผมใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เขาจะเริ่มโชว์กลิ่นของความซ่าๆขึ้นมาเรื่อยๆ และหลังจากที่มันมีกลิ่นซ่าๆ กลิ่นดอกไม้จะเริ่มกลั้วขึ้นมาครับ ซึ่งกลิ่นของอีแรงแรงในนี้ก็คือดอกกระดังงาใช่ไหม มันไม่ใช่ดอกกระดังงาที่ตกใจ มันไม่ใช่ดอกกระดังงาที่รนไฟทุกคน มันเป็นดอกกระดังงาที่เราแบบขี่รถผ่านไปปุ๊บอะไรเงี้ย ไม่ได้ตกใจมาก ไม่รู้สึกถึงความว่า เฮ้ย ดอกกระดังงามันจะรุนแรง ไม่ใช่นะครับผม ซึ่งส่วนมากกลิ่นเนี้ย มันจะเป็นกลิ่นวานิลาที่มีความสว่างสว่าง มันจะเป็นกลิ่นวานิลาที่มีความหอมละมุน มันจะเป็นกลิ่นวานิลาที่มีความ รู้สึกถึงความเป็นไอติมมากกว่าที่จะเป็นวานิลาในกลิ่นของน้ำหอมครับ มันก็เลยทำให้กลิ่นนี้เป็นวานิลาที่มีความแปลกใหม่ เป็นวานิลาที่มีความเก๋ๆ เป็นวานิลาที่ผมว่าคุณจะไม่ช็อก และเป็นวานิลาที่คุณสามารถใช้โดยที่ไม่ได้ซ้ำกับใครมากเกินไปนะครับผมน้ำหอมตัวนี้ เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นเด็กมัธยมต้นน่าจะชอบกลิ่นนี้ได้ หรือเป็นคนวัยทำงานก็จะชอบกลิ่นนี้ครับ กลิ่นนี้เหมาะกับใคร ผมว่าเหมาะกับคนทำงานก็เหมาะ ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่ ใช้ไปเดทก็เหมาะสำหรับคนที่จะใช้ไปเที่ยวกลางคืนสามารถกลิ่นนี้ได้ไหม ผมว่าก็ได้อยู่นะครับผมในบรรดาน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ตัวนี้ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมเป็นกลิ่นของวานิลาที่ไม่เหมือนใคร อันนี้ผมอยากให้คุณไปลอง ตามที่เขาบอกเลยครับ เขาบอกว่า recommended to try ซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่เกินจริงนะครับผม ถ้าคุณอยากได้วานิลาที่มีความแปลกใหม่ ถ้าคุณชอบกินไอศครีมวานิลา ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นไอศครีมวานิลาที่มีชั้นเชิงมากๆอีกตัวหนึ่งครับผมโอเคปรบมือครับทุกคน ก็หมดไปแล้วทุกตัวสำหรับน้ำหอมของ Souvenirs Parfum เซตนี้นะครับผมผมจะบอกว่าเซตนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างและแปลกใหม่ทุกคน ซึ่งส่วนมาก Souvenirs Parfum อ่ะเวลาที่เข้ามาในเซตในแต่ละเดือนอ่ะเขาจะปูมาด้วยกลิ่นที่มีพื้นฐานประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่สำหรับน้ำหอมเซตนี้ของ Souvenirs Parfum อ่ะผมมีความรู้สึกว่าเขาใส่มาค่อนข้างที่จะหลากหลายครับพูดง่ายๆก็คือเป็นเซตของน้ำหอมของ Souvenirs Parfum ที่มีความหลากหลายทางอารมณ์อะถ้าคุณอยากไปดอกไม้ก็จะไปอันนี้ ถ้าคุณอยากไปกลิ่นมัสก็จะไปอันนี้ ถ้าคุณอยากไปกลิ่นวานิลาคุณก็ไปอันนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีใครสักคนนะครับผมอยากจะซื้อน้ำหอมเซตนี้ของ Souvenirs Parfum ไปทั้งหมดไปทุกกลิ่น ผมว่าคุณสามารถซื้อได้เลย เพราะว่ากลิ่นมันแตกต่างกันทุกอัน คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณซื้อน้ำหอมไปเซตเดียวแล้วคุณรู้สึกว่ามีซ้ำกัน มันจะไม่ซ้ำกันนะครับผม เป็นเซตที่ผมรู้สึกว่าเปิดประสบการณ์มากๆอีกเซตหนึ่งนะครับผม ซึ่งถ้าให้ผมเลือกให้สองกลิ่นที่ผมชอบมากๆนะครับผม ผมขอเลือกกลิ่นแรกก็คือกลิ่นที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum Musc ทุกคน กลิ่นนี้ผมมีความรู้สึกว่า มันมีความหรูหรา มีความดูดี มีความดูแพงมากๆ ถ้าคุณอยากจะมีความดูหราดูดีดูแพงอยู่ในลุคของคุณนะครับผม Musc ตัวนี้จะทำให้คุณเป็นอย่างนั้นเลย ยิ่งถ้าคุณทำงานในสายงานที่ต้องการความเคารพ แต่ก็ต้องการความหรูหรา และมีความเป็นกันเองอยู่นะครับผมตัวนี้เหมาะมาก ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่แต่งตัวแบบแนว minimal minimal หน่อย ไม่ได้แต่งตัวฉูดฉาดมาก ตัวนี้เหมาะสมมาก ใครที่ชอบออกงานบ่อยๆ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ คุณจะเป็นคนที่ดูดีสุดๆ ภูมิฐานสุดๆครับผม แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ให้ผมแนะนำจริงๆอ่ะผมพูดตามตรงนะสองกลิ่นนี้ระหว่าง Luminous Aura กับ Vanilla Imperial นะสองกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมมีความสองใจมีความชั่งใจมากว่าผมจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมแต่ถ้าให้ผมเลือกสักหนึ่งตัวเนี่ยสองกลิ่น ผมขอเลือกตัวที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum Vanilla Imperial ทุกคน เพราะว่ากลิ่นนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นวานิลาที่แปลกใหม่จริงๆครับ มันเป็นกลิ่นเหมือนกับไอติมวานิลา ซึ่งผมไม่ค่อยจะเจอกลิ่นวานิลาในน้ำหอมที่เป็นแบบนี้นะครับผม ผมก็เลยอยากให้คุณลอง choose ลองลองสิ่งนี้ดูครับ รับรองจะไม่ผิดหวัง แล้วก็สองกลิ่นที่ผมบอกว่าผมชอบอ่ะกลิ่นติดทนทั้งคู่ครับผม ถ้าคุณยิ่งติดเสื้อตั้งแต่เช้าจรดเย็นครับ ส่วนอีกสองกลิ่นที่ผมไม่ได้ choose ในตอนสุดท้ายอ่ะไม่ได้หมายความว่าสองกลิ่นนี้มันไม่ดีนะครับผม แต่ละกลิ่นอ่ะดีหมด เช่นอ่ะถ้าเป็น Naughty อ่ะมันเป็นกลิ่นที่มีความแปลกมาก แล้วก็เปิดโสตประสาทมากทุกคน ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่เป็นกลิ่นดอกไม้สีเหลืองตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ส่วนตัวที่ชื่อว่า Souvenirs Parfum Luminous Aura ตัวนี้ก็หอมดีทุกคนเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ ผมก็รู้สึกว่าอ่ะเป็นอีกสองกลิ่นแล้วกัน ถ้าคุณ love ดอกไม้ขาว คุณชอบกลิ่น jasmine อ่ะไปเลยครับ Luminous Aura แต่ถ้าคุณอยากได้ความแปลกใหม่เป็นดอกไม้ที่มีความแปลกๆนิดนึงอ่ะ ผมว่าให้คุณไปที่ Naughty ครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูผมนะครับผมแล้วก็ ฝากให้คุณไปติดตาม Instagram ของ Souvenirs Parfum แล้วก็ Facebook ของเขานะครับผมเพื่อที่จะไปลองน้ำหอมของเขาดู ผมว่าน้ำหอมของเขาเป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพดีแล้วก็ผมจะบอกว่าถ้าคุณมี Souvenirs Parfum สักกลิ่นหนึ่งในคอลเลคชันอ่ะแล้วคุณวางทิ้งไว้บ่มไว้ประมาณ สาม เดือนอ่ะให้คุณลองมาฉีดดูวันนี้ครับคุณจะรู้เลยว่าน้ำหอมของเขาถ้าเราไปบ่มต่อประมาณ สองถึงสาม เดือนนะกลิ่นจะดีมากหอมขึ้นมากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือผมแบบกล้าพูดนะครับว่ากลิ่นของเขาถ้าเราไปบ่มต่อมันดีจริงๆครับผมยิ่งถ้าคุณมีน้ำหอมของเขานะครับผมที่คุณซื้อแต่ช่วงแรกๆที่เขาเปิดตัว คุณลองมาฉีดดูครับรับรองคุณจะประทับใจในกลิ่นครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจแล้วกันแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน